สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามา ถอดปั๊มน้ำของตู้กดน้ำนะคะ เราอยู่กันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาถอดปั๊มน้ำนะคะ ตัวนี้คือปั๊มน้ำของเครื่องกดน้ำที่อยู่ตามหอพักนะคะ ที่จะเป็นตู้กดน้ำอะค่ะเนาะหยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็กดน้ำออกมาได้นะคะ นี่คือปั๊มของ ตู้ กดน้ำหยอดเหรียญเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พี่ทองบอกว่า อาการที่มาคืออะไรคะ
มันรั่ว
มันรั่วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นที่อะไร แล้วก็ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ซ่อมจะคุ้มไหม เนี่ยค่ะ ถังน้ำที่ตั้งอยู่ตามหอพักนะคะ ที่เราเห็นเป็นตู้เป็นตู้เนี่ยค่ะ ปั๊มเขาคือตัวนี้นะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องขันน็อตก่อนนะคะ
นี้ก็ ชิ้นแรกนะครับ รู้สึกว่าชิ้นนี้จะถอดไม่ออกนะ ชิ้นนี้ต้องถอดฝั่งมอเตอร์
ชิ้นที่สองรู้สึกว่าจะดึงไม่ออกนะคะ ช่างทองเลยบอกว่างั้นเรามาถอดที่ฝั่งมอเตอร์กันก่อนค่ะ ฝั่งนี้คือฝั่งมอเตอร์นะคะ
ตัวนี้ถ่านก็ยังยาวอยู่นะครับ
ฐานยังยาวอยู่ค่ะโอเคได้ผ่านได้นะคะ
มอเตอร์ลวดก็ยัง ไม่ดำนะ แต่ว่าน้ำเข้าต้องมาเช็คอีกทีนึง
ช่างทองบอกว่าลวดไม่ดำนะคะมอเตอร์แต่ว่ามีน้ำเข้าเดี๋ยวมาเช็คอีกทีนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยทราบว่าปั๊มน้ำมอเตอร์เป็นแบบไหนนี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยเนาะ
น้ำเข้านะครับ คือตอนยกแล้วน้ำมันไหลออกแล้วนะ ตอนนี้มัน
พี่ทองบอกว่าตอนยกแล้วน้ำมันไหลออกเลยนะคะ
นี่นะครับมีรอยคราบ น้ำมันไหลมานะครับไอ้แดงๆนี่คือสนิมนะครับที่น้ำมันรั่วเข้ามา
แดงๆเนี่ยคือสนิมนะคะเนาะแล้วก็มีคราบน้ำไหลเข้ามามอเตอร์น่าจะใช้ไม่ได้แล้วแหละค่ะ เพราะถ้าให้น้ำเข้าอย่างเงี้ยมอเตอร์จะใช้ไม่ได้นะคะ
เราจะทำการซ่อมนะครับ
เดี๋ยวมาดูช่างทองซ่อมกันนะคะ นี่ค่ะเรามาดูกันต่อเลยว่าช่างทองจะซ่อมยังไงนะคะ ดูไปทีละขั้นตอนเลยจ้ะ
ตัวนี้ยังถอดได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่ยอมออก
ตัวนี้ช่างทองบอกว่ามันถอดได้นะคะถอดเหมือนที่ช่างทองถอดนี่แหละแต่ว่า มันก็แล้วแต่อันเนาะบางอันมันก็ออกง่ายบางอันก็ออกยาก
เนื่องจาก ตัวนี้ลูกยางตัวนี้น่าจะเริ่มแข็ง คลายออก น็อต3ตัวนี้ถอดได้นะครับเกลียวธรรมดา
น็อต3ตัวถอดได้เลยค่ะเกลียวธรรมดานะคะ
สำคัญอย่าให้หายนะครับชุดใครชุดมัน
อะไรทุกตัวอย่าให้หายนะคะ
ตัวนี้มันจะเกี่ยวกับการปั๊มน้ำนะ พวกซีลพวกนี้นะ แต่ว่า
พี่ทองบอกว่าตัวซีลที่พี่ทองกำลังรื้อออกถอดออก มันเกี่ยวกับการปั๊มน้ำนะคะ
ถ้าของใครปั๊มน้ำไม่ขึ้นก็เปลี่ยนตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ
พี่ทองบอกว่าถ้าของใครที่ถอดออกมาแล้วปั๊มน้ำไม่ขึ้นเนาะอาการปั๊มน้ำไม่ขึ้นให้เปลี่ยนตัวนี้นะคะ นี่คือซีล
เปลี่ยนหาซื้อตัวนี้ได้ก็เอามาเปลี่ยนเลยนะครับ
เนี่ยหาซื้อตัวนี้ได้ก็เอามาเปลี่ยนได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สาเหตุก็คือจากตัวนี้นะคะ เปลี่ยนตัวนี้จบ
แต่วันนี้คือน้ำมันรั่วนะ เราก็จะมาดู
วันนี้เราจะแก้ไขปัญหาที่น้ำรั่วก่อนนะคะ
แล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะ คลายน็อตแล้วก็ ถอดออกง่ายๆเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีฝั่งอยู่นะ น็อต2รู รูเดียว รูเดียวนะ
มีฝั่งอยู่นะคะ ฝั่งน็อต2รู
ใส่ผิดมันจะไม่ตรงนะ
ถ้าใส่ผิดเข้าไม่ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์หลอยด้านใน โอเค เนี่ยครับ จริงตัวนี้มันสามารถดึงออกได้เลยนะ แต่เนื่องจากมันเป็นสนิมนะครับ
พี่ทองบอกว่าตัวนี้มันสามารถดึงออกได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสนิมนะคะ มันก็จะดึงยาก ค่ะ มันอยู่กับลูกปืนใช่ไหมคะ
เราก็จะทำการ อัดนะครับ อัดหรือดูดนะ ให้ลองตรงนี้นะ ลองตรงนี้แล้วก็ จะอัดหรือดูดก็ได้
พี่ทองบอกว่า จะอัดหรือดูดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูดออกนะคะ ด้วยเหล็กด้วยจานดูดที่ร้านเนาะ
นี้เราจะลองเคาะก่อนนะ
พี่ทองบอกว่าจะเคาะก่อนนะคะ ข้างในก็ยัดผ้าเข้าไปเพื่อรองทุ่นไว้ด้วยนะคะ เคาะเคาะแล้วก็ส่งลงไปใช่ไหมคะ
ลองกำลังดูก่อนนะ ถ้ามันไม่
ถ้ามันไม่แน่นมากมันจะขยับแล้วก็ออกแล้วค่ะนี่ค่ะ
แน่นมากมันจะออกนะ เห็นไหม
นี่เดี๋ยวขอดูก่อนค่ะ พี่ทองเอาไขควงออกเห็นไหมคะ เนาะ โอเค ต่อเลยจ้า ออกแล้วต้องค่อยๆทำนะคะ จริงๆอ่ะมันจะออกง่ายๆเลยนะคะ ตัวเนี้ย ถ้ามันไม่เป็นสนิมเนาะ
สาเหตุน่าจะเกิดจาก ชุดนี้รั่ว เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีซีลนะครับ มันมีแต่ลูกปืนนะ แถวนี้ไม่มีซีลนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีซีล ดังนั้นก็สรุปแล้วก็รั่วที่ตัวนี้เลยครับ
ต้องเปลี่ยน
ยังไงก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ เดี๋ยวยังไงเราก็จะสั่ง
นี่ค่ะ
หาซื้อตัวนี้ก่อนนะ ถ้าได้มาแล้วจะมาประกอบให้ดูนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เราก็มารื้อให้ดูนะ
มาดูกันอีกที
คลิปนี้ก็มารื้อให้ดู
คลิปนี้ก็คือมารื้อให้ดูประมาณนี้นะคะเนาะ
ก่อน
ค่ะนี่ก็คือทุ่น ที่รื้อนะคะเห็นไหมโอเค นี่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเมียช่างพาทำบายน้ำค้างนะคะเดี๋ยว ก็ติดตามชมคลิปหน้านะคะถ้าอยากรู้ว่าเปลี่ยนโต ก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมเลยคือคลิปนี้เรามาอธิบายว่าต้องเปลี่ยนตัวนี้นะคะนี่ค่ะเนาะ ถ้าใครมีแล้วก็รื้อเหมือนที่พี่ทองรื้อเลยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนจบคลิปสวัสดีค่ะ